มาเล่นเกมคุณครูใจร้ายกัน
คุณครูใจร้ายเหรอ
ใช่คุณโดนตามหลังไปฟังมาแล้ววิ่งวิ่งดีกว่า อย่าคุณครูใจร้าย
อุ้ย ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูหน่อยเร็วๆคุณครูตามมาแล้ว
ตามไม่ทันหรอกเธออ้วนเธอเธอขึ้นมาไม่ได้หรอก
ไปแล้วนะคุณครูบ๊ายบายอุ้ยเก็บเงินก่อน
อีฉันจะฟังโดนถ่ายตังค์มาด้วยไม่ไม่ให้เอาตังค์ไปที่โรงเรียนอ่ะ
เหรอ ไปดีกว่าหนีคุณครูใจร้ายดีกว่าไปแล้ว
อุ้ยมีลูกภาพคุณครูใจร้ายด้วยเขาเอาใครเอาน้ำมาเขาจะบีบขวดน้ำของของนักเรียนอ่ะ
เหรอ
ใช่
กระโดดโอ้ยก๊อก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 เปิดประตูเร็วๆ
ไม่ให้ ไม่ให้ที่โรงเรียนนี้ไม่ให้ไม่ให้ของไม่ให้ของอะไรมาทั้งสิ้น
อุ้ยมือมือ
ไม่ พ่อ นัก โรงเรียนนี้เขาไม่ให้เขาไม่เขาไม่ให้เอาของอะไรมาที่โรงเรียน
เหรอ
ใช่
โอเคเฮ้ยระวังโดนดินสอโดนดินสอตุยเลยเห็นไหม
ไปฟังเอาตังมาแต่ครูยึดเลย
ระวังระวังโดนดินสอหนีบ
คุณครูคุณครูยึดยึดโทรศัพท์ไปฟังอ่ะ
เหรอ
ใช่
โดดกระโดดกระโดดกระโดด เย
ก็บอก ก็บอกแล้วไปฟังสีมือโคตรเท่มือโคตรเท่
้ อุ้ยอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้มันมันนี้มันดินสอ
สีสี
อันนี้ทำไมมันสีสีสี
เป็นแท่งสีเราเดินบนแท่งสีอยู่
สี สีทำไมสีมันหายได้อ่ะ
เหรอ
หาย
มันหายยังไง
วะ
เฮ้ยเดินบนสมุด
หาย หายเมื่อกี้สีแดงมันมันหายมา
สีม่วง
มันหายไปมันก็สีแดงสีแดงอ่ะ
สีน้ำเงิน
สีแดง
สีแดง
สีน้ำเงิน
สีเขียว
สีน้ำเงิน
อ่าก๊อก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 เปิดเร็วๆไปแล้วกระโดด
มันฟังสะดุ้งหมดเลย
อุ้ยมันต้องเอาเก้าอี้มาวางใช่ไหมเพื่อที่เราจะปีนข้ามไปใช่ไหม
จะไปยังไงวะ
ไปยังไงอ่ะแล้วทำยังไงอ่ะอุ้ย ขึ้นไม่ได้อ่ะ
เขาทำไมไม่ขึ้นไม่ได้
เราต้องทำยังไงต้องจับวางจับวางเหรอ
อืม
วางแบบนี้ ก็ไม่ได้
เดี๋ยว ไม่ได้
นี่ไงซ้อนกันอย่างนี้ดีกว่าใช่ไหม
อุ้ยมันไม่ซองไม่ได้อะ
นี่ไงแล้วก็วางแล้วก็โดด โดดดึงไปแล้ว
ไปเจ้าจ้าอ้าวทำไมเป็น
เฮ้ยอีกอันหนึ่ง
อันนึงเหรอ
เออต้องเอาเก้าอี้วางอีกต้องปีนขึ้นไปตรงลูกศรนี่ไง
ไปฟังไปฟังนี่นี่ปวดหัวไปหมดไปตรงไหนดี
เหรอ นี่ไงวางกระโดด
จ้า
กระโดดเด้งดึงเข้าไปแล้วอุ้ยมาแล้ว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 
คุณคุณ คุณครูตามฉันไม่ทันหรอกเขาเธอตัวอ้วน
คุณคุณครูใจร้ายมาแล้วเร็วๆหนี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 
ตามไม่ทันหรอกสมน้ำหนักอ้าวคุณครูไปผิด
โอ้กระโดดกระโด
สมน้ำหน้าคุณครู
ด
ไปก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวฉันมาใหม่
กระโด ด บายบายอุ้ยตกเลยตุยเลยอะ
มัวแต่มองมัวแต่มองคุณครูอ่ะ
ไปแล้ว
ตมน้ำหน้าคุณครู
กระโดดกระโดดอุ้ย
ไป กับตุย
กระโดดกระโดดกระโดด
ตุยแล้วว่า ไปฟังกับตุยแล้วใช่ไหม อุ้ย
อะไรอ่ะเนี้ยอันนี้แล้วอุ้ย
อันนี้อัน อันนี้มัน
กระโดดกระโดด
มันดีอันนี้มันมันยางมันยางรถ
อุ้ย ตก ยางลบเหรอใช่ป่ะ
มัน ยางรถ เด้งดึง
อ๋อว่าแล้วไงทำไมมันเด้งดึงสูงจังเนี่ยเป็นยางลบนี่เอง
มันเป็นมันเป็น ยางลบฮามเบอร์ลิน
เหรอ
ใช่
กระโดดกระโดด
อุ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
นี่อะไรเดินบนอะไรอ่ะ
อ๋อเดินวนหนังสือ
เหรอ
หนังสือ
อุ้ยทำไมมันห่างจังอ่ะตกเลย
เอาไม่ได้ตก
เหรออุ้ย
ทำไมไม่ตกวะ
อุ้ย
เอ้าทำไมไม่ตกวะเมื่อกี้ทำไมฟังไม่ตก
อุ้ย
ตกใช่ไหมทำไมไม่ตกวะอืมไม่
ระวัง
อุ้ยคืออะไรอ่ะ
โดด
หัวกระโหลกเหรอหัวกระโหลกเหรอพ่อ
โดด ไม่ใช่ไม่ใช่กงจักรมันจะปั่น เราขาดเลยนะ
ปัด
อืม
ตัวชิ้นๆไปเลยใช่ไหม
ใช่ตัดเราเป็นชิ้นๆได้เลยนะเนี่ยมันคมมากเลยอ่ะ
มันคมใช่ไหม
มันเป็นกับดักของคุณครูใจร้าย
คุณครูใจได้ใจดีเนี่ย
ใจร้ายอะสิมันวางกับดักไว้เต็มเลยเนี่ย
ทำไม ห้องห้องคุณครูไปฟังชื่อ
โอ้ยตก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 ตุยเลย
ชื่อ คุณ ช่างคุณครูคุณครูไปฟังเป็นผู้หญิงแต่แต่เขาชื่อว่า เขาชื่อว่าครูลอยกระทง
โดด
ครูไปฟังมันชื่อเขาชื่อ
อุ้ยดินสอยักษ์
พ่อ ครูไปฟังในเกมเราบอกไปฟังอ่ะไปฟังเคยเล่น
อุ้ยอุ้ยรูปอะไรอะ
เออ
รูปคุณครูใจร้ายแน่เลยเนี่ย
คุณ คุณครูไปฟังเป็นชื่อชื่อว่าคุณครูมีคุณครูมีเป็นเป็นมาจำครูไปฟังเลย
กระโดด กระโดด
ครูมีก็คือครูไปฟังครูผู้หญิงด้วยคุณครูใจดีมากแต่แต่ไปฟังมาผิดนะสิ
กระโดดอุ้ยโอ้โห
นี่แน่
อุ้ยมันต้องโดดลงไปลึกมากเลยอ่ะ
นี่แหละไม่ตกหรอก
โอ้โห
ฟังไม่ตกยังไงก็ไม่ตก
โอ้โห
ยังไงก็ไม่ตก
นี่ไงผ่านลงมาแล้วไปวิ่งบนไม้บรรทัด นี่โต๊ะโต๊ะเรียนหนังสือนี่ไม้บรรทัด
นี่แหละ อันนี้ไม่มันทัด
ใช่
เอาหน้าโต๊ะเรียนเอาไว้นั่ง เอาไว้นั่ง
โดด
เอาไว้นั่งใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ กระโดดอุ้ยตุยเลย
ไป ไปฟังก็ดูไปฟังก็ไปฟังปวดฉี่แล้วคุณครูไม่ให้ไปด้วย คุณครูไม่ให้ไปคุณครูคุณครู
ไป โดดโดด
คุณครูห้องนี้อ่ะเขาเขาไม่ให้เราฉี่ด้วย
กระโดด
ห้องคุณครูนี้ใจร้ายมากเลย้
ไปแล ว
ห้องคุณครูนี้ใจร้ายมากเลยอ่ะ ทำไมใจร้ายเรากันอย่างนี้ใจดีกันไม่ได้ไง
อุ้ยอุ้ยดินสอดินสอ
ลิสออะไรอ่ะ ลิสอห้าเหรอ
ใช่ดินสอถ้า
ลิสอห้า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 
ถ้าเราเดินไปตอนมันลงไม้มันปักหัวเลย
มันปักหัว
กระโด ด
ทิ่มหัวแล้ว
อุ้ยระวังลูกตุ้มระวังลูกตุ้ม
ไม่ไม่ไม่โดนหรอกเจ้าลูกตู
โอ้ยลูกตุ้มมาแล้วลูกตุ้มมาแล้วโอ้ยผ่านไปได้แล้ว
ผ่านเร็ว
แล้วระวังเลเซอร์
เลเซอร์ฟ้าเหรอ
ใช่เลเซอร์สีฟ้า
เฮ้ยทำไมมันหมุนติ้วๆอย่างเงี้ย
กระโดดกระโด
พ่อทำไมมันหมุนติ้วๆอย่างเงี้ย
ด ก็มันเป็นกับดักไง
มันเป็นกับดักเลเซอร์ฟ้ามันหมุนได้ใช่ไหม
ใช่
ถ้าเป็นเลเซอร์แดงเขาหมุนไม่ได้เลเซอร์ฟ้าหมุนได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ กระโดดกระโดด
ถ้าเป็น เลเซอร์ส้มจะเป็นยังไงอะ เป็นเลเซอร์ส้มจะเป็นยังไงพ่อ
เลเซอร์ส้มก็เหมือนกันนั่นแหละลูกเหมือนกับสีฟ้าแหละแต่เป็นสีส้มเฉยๆกดปุ่ม
แต่มันไม่มี
อย่าอย่า ไปเร็วๆกดปุ่ม
อ้ายกับ มาฟังกับตุยใช่ไหม
ใช่ กระโดดไปแล้วไปแล้วไปก่อนนะคุณครูไม่รอแล้วนะ
โอ้ยไอ
อุ๊ยอันนี้เหมือนยากันยุงเลยอะ
ไอเด็กนี่ฉันเดี๋ยวเดี๋ยวเธอจะปะ เดี๋ยวเดี๋ยวคราวหลังเดี๋ยวถ้ามาโรงเรียนอีกฉัน ฉัน
อุ้ยกระโดดลงไปเลยอุ้ยมาแล้วมาแล้วโอ้โหตกใจหมดเลยโอ้โหเอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ทำใจดีๆ ใจเย็นๆกระโดด
เอาไปละ ไปละ
หาปุ่มสามปุ่ม
ไม่รอละ
หาปุ่มหุ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไม่กลัวละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แน่จริงก็ตามมาสิ
นี่ไงจ๊ะเอ๋
จะเอ๋จะเอ๋จะเอ๋
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไปดีกว่า
สุดยอดที่มีเลยเลยฟังน่ะสีมือ
จ๊ะเอ๋อยู่ทางไหนเอ่ย
ตะเอ๋ตะเอ๋
อุ้ยไปแล้วนะไม่รอแล้วนะคุณครูบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคุณครู มันจะมีถ้าเราถ้าเราไปถึงข้างนอกแล้วมันจะมี มันจะมีเพื่อนอีกคนนึงอ่ะแบบว่าเป็นเพื่อนไปฟังอ่ะ
ใช่
เพื่อนไปฟังอยู่ข้างนอก
อุ้ยอุ้ยอันนี้มันวิ่งเร็วมากเลยอะ
พ่อ พ่อ
นี่มันวิ่งเร็วมากเลยต้องกระโดดเร็วๆเลยเนี่ยโอ้โห
พ่อพ่อเพราะว่าหนูมีเพื่อนข้างนอกด้วยเพื่อนผู้ชายอ่ะ
โอเคโอเคอ่ะโดดโดดไปแล
อุ๊ย้
ว
ทำไมมันสปีดจังเลย
โอ้โห
ไปฟังกับ
โอ้โห
นั่นที่ตกแล้วเนี่ย
มันต้องกระโดดไวๆนะเพราะมันวิ่งไวไม่งั้นเราจะตก
นั่นตุยเลยเหรอ
ใช่เราต้องกระโดดไวๆ
ตัวชิ้นเลยตัวชิ้นชิ้นเมื่อกี้ไปฟัง
เนี่ยโดดโอ้โหกลับมาโดด
เมื่อกี้เมื่อกี้ไปฟังเกือบตุยแล้วไปฟังเดินได้เลย
โดด
เมื่อกี้เมื่อกี้ไปฟังมันมี
ไปแล้วกระโดดกระโดดโอ้โหเกือบไม่ทัน
บ๊ายบายนะคุณครู
เฮ้ยระวังบาสเกตบอล
แก๊สบอล
ไป
อุ๊ย ทำไมเก็ตทำไมเก็ตบอลทำไมมันมีเยอะจัง้
ไป ไปได
ทำไมเก็ตบอลมันมีเยอะจัง
สเก็ตบอลกิ้งมาทับเราเราก็ตุยเลยนะ
ตุยตุยตัวชิ้นชิ้นเพื่อนจ๋าไปต่อยไปต่อยคุณครูให้เราหน่อย
เฮ้ย เฮ้ยคุณครูใจร้ายมาแล้วเนี่ย
มันมีคุณครูสองคน
เหรอ
ใช่ นั่นไง
ให้ฉันบอกคุณเรื่องของฉัน อะไรเนี่ย
เรื่องของฉันเพื่อนไปฟังนี่ไง เนี่ยเพื่อนไปฟัง
เออ ฉันจะสั่งสอนแกเอง
ไม่ฉันฉันจะเขาต่อสู้ฉันด้วย
ใช่เดี๋ยวคุณ
นี่แน่
นี่ไง
<laughs> เพื่อนเพื่อนเก่ง
ล่วงเลยเป็นไงคุณครู
เพื่อนเพื่อนเก่งมากเลย
ฮ่าฮ่าฮ่า
สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้า
เพื่อน <laughs> เก่งมากเลยวิโกรธ
เออคุณครูร้องไห้แล
คุณครู้โกรธเขาโกรธยังไม่ได้ลงให้
ว เฮ้ยคุณครูกลับไปฝึกวิชาก่อน ฝึกวิชา
ไม่ต่อย
เพื่อที่จะได้แข็งแรง
เฮ้ยพี่ต่อยสู้เพื่อนได้ไง
คุณครูกลับไปฝึกวิชานี่ไงแข็งแรงโอ้โหกลับมาทำร้ายเพื่อนหงายท้องตุยเลย
ทำเพื่อนไปฟัง้ได้ไง
เย คุณครูชนะ
ได้เดี๋ยวจะเจอไปฟัง
คุณครูบอก เป็นคิวของแกแล้ว แกต้องโดน นี่ไงฉันไม่โดนหรอกฉันจะเอาปืนยิงแกคุณครูใจร้ายยิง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 อย่างเดียว
คุณคุณครูคุณครูเสื้อสีฟ้าน่าจะตุยแน่ๆ
ยิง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 นี่
น่าจะแพ้แน่ๆน่าจะร้องไห้ก่อนแน่เพราะพี่มันมีพี่มันมีพี่น้องไงมันเป็นพี่น้องกัน
คุณครูทำอะไรฉันไม่ได้หรอกคุณครู
มันเป็นพี่น้องกันนะมันมีสองคน
คุณครูไม่ต้องเลยนี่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 ยิงยิงยิง
เสื้อฟ้าเป็นพี่เป็นน้องเสื้อฟ้าเป็นน้องก็
ยิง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 
แล้วตัวใหญ่เป็นพี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โหคุณครูนี่เป็นไงล่ะคุณครูเป็นไงเป็นไง
พี่ แล้วคุณครู
คุณครูใจร้ายมากใช่ไหมใจร้ายมากใช่ไหมคุณครู
นี่เจ๊เฮ้ยเลือดจะลดแล้ว
เป็นไงเป็นไงเป็นไงล่ะเข้าหน้าเต็มเต็มคุณครูใจร้ายมากใจร้ายมากนี่ไง
เดียว สมน้ำหน้าโอ้ย
เย่คุณครูร้องไห้กลับบ้านไปแล้ว
นะ ไม่ใช่เขาเขาไปหาน้องพี่แพ้เขาไปบอก
เหรอไปบอกน้องเสื้อสีฟ้าใช่ไหม
ใช่
เย่นี่เพื่อนดีใจกับเราเห็นไหมเย่เย่เย่ชนะแล้วคุณครูใจร้ายกลับไปแล้ว
อุ้ย
ไม่กล้าตามมาทำร้ายเราแล้วเย
อุ้ยใค่รอะใครอะ
นี่ไงเราไงเย่เย่เย่เย
เล่น่กันใหญ่
ดีใจจังเลย
เล่นกันใหญ่
เอาทำท่านี้มั่ง เย่เย่เย่เย
ฟัง่ยิ้มมากเลยอะ แล้วก็
ทำท่านี้มั่งอันแน่สบายอยู่แล้ว
ชิวๆ
เยี่ยม
ไม่เห็นจะยากเลยไปฟังคำนะเยี่ยม
เย่เย่เย่ ชนะแล้วดีใจจังเลยเย
เฮ้ย คุณครูโกรธอ่ะ
่ บายบาย
คุณครูน่ากลัว